ไขข้อสงสัยหลังทำตาสองชั้นควรประคบเย็นหรือประคบอุ่น การประคบเย็นคือการทำให้เส้นเลือดมีการหดตัวและทำให้เลือดออกน้อยลงค่ะ และเป็นการลดอาการปวดบวมแดงร้อนได้อย่างดีค่ะ เราจะแนะนำให้ประคบเย็นหลังจากผ่าตัดในช่วง 3 วันแรกนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ห้ามให้ความเย็นสัมผัสกับผิวหนังโดยตรงนะคะ ควรห่อด้วยผ้าสะอาดก่อนนำมาประคบค่ะ ที่สำคัญการประคบแต่ละครั้งใช้เวลาไม่เกิน 15-20 นาทีค่ะ การประคบอุ่นคือการใช้ความร้อนเพื่อให้ช่วยให้เส้นเลือดมีการขยายตัว เหมาะกับการซ่อมแซมบริเวณส่วนที่บาดเจ็บ และลดอาการปวดได้อย่างดีค่ะ เราก็จะทำการประคบอุ่นหลังจากการผ่าตัดแล้วในวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ เพื่อให้เลือดหรือของเสียที่คั่งอยู่ในบริเวณบาดแผล เช่น ยาชา น้ำเกลือต่างๆนะคะ ระบายออกมาได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ และช่วยลดบวมได้อย่างดีเลยนะคะ ข้อควรระวังคือเราต้องไม่ใช้ความร้อนที่มากเกินไป และไม่ให้ความร้อนสัมผัสกับบริเวณแผลนั้นโดยตรงค่ะนำผ้าสะอาดมาห่อก่อนประคบทุกครั้งค่ะ การดูแลตัวเองหลังทำตาสองชั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ แต่อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามที่หมอแนะนำนะคะ เพื่อให้ชั้นตาและตาเราเข้าที่ได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ